ยาง mud terrain สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะก็จะมีให้เลือกอยู่ไม่มากแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นยางที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ สำหรับตัวนี้ก็น่าสนใจดีครับ
สวัสดีครับช่างไข่ RTM ครับ วันนี้จะมี Product ใหม่นะฮะ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เกี่ยวกับยาง Maxxis Mud Terrain ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมานะครับ เขาชื่อ Razor เจ็ดเจ็ดสอง นะฮะอันที่จริงเนี่ยยางเนี่ยออกมาประมาณสัก สอง เดือนละ ผมก็หมกไว้หลังบ้านไม่ได้สนใจเลยนะครับ วันนี้เพิ่งได้มาเห็นตัวจริงนะครับ แล้วก็มาใส่กับรถวันนี้เป็น Toyota Fortuner ใหม่นะครับ เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ยางตัวนี้เป็นยาง mud terrain ซึ่งยาง mud terrain เนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะ ก็บอกก่อนเลยว่าเป็นยางที่มีคนใช้น้อยนะครับ มีอัตราส่วนในการใช้ส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ยาง mud terrain เนี่ยนะฮะก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆ แต่วันนี้เราเอามาเล่าสู่กันฟังว่ายางเป็นยังไงบ้าง พี่เทวาครับขอเส้นหนึ่ง ตัวนี้นะฮะ Razor เจ็ดเจ็ดสอง ตัวนี้ก็จะผลิต ในประเทศไทยนะครับ อันที่จริงเนี่ยมันก็ไม่น่าจะตื่นเต้นอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ได้ไปดู YouTube ของฝรั่งที่บอกว่าโอ้โหสุดตัวนี้สุด สุดติ่งกระดิ่งแมวก็เลย ย้อนมาดูว่าเอ้ยเอ้ยยางตัวนี้มันก็โอเคผลิตในประเทศไทยนะ แล้วก็ส่งไปขาย ทั่วโลกนะฮะฝรั่งชอบมากนะครับ ผมเองยังไม่เคยลองบอกก่อนเลยนะครับ ไม่ได้วันนี้ไม่ได้มารีวิว ไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ แค่มาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยมันมียางตัวนี้นะ ออกมาใหม่แล้วก็ในเมืองนอกฝรั่งชอบนะครับ ส่วนคนไทยจะชอบไม่ชอบเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ลักษณะลายดอกของเขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็น mud terrain นะฮะเป็นยางโคลนโดยเฉพาะ อัตราชั้นผ้าใบอันนี้ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว สิบ ชั้นนะครับ ร่องก็หนานะฮะแล้วก็ดอกของเขาเนี่ยจะเป็นขั้นบันไดสอง step นะครับ ยางตัวนี้ไม่ได้รองรับความเร็วสูงนะฮะแต่ว่าให้ความแข็งแรงทนทานดีเหลือเกิน ยางตัวนี้เป็นยาง Road Range E นะฮะอัตราชั้นผ้าใบ สิบ ชั้น รับน้ำหนักต่อเส้นได้ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลบวกนะฮะบวกนะครับ ส่วนความเร็วนะฮะโค้ดความเร็วตัวนี้ก็จะเป็น Speed Symbol Q หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายางเนี่ยสวยแบบไหนยังไงนะฮะ เดี๋ยวจะรีวิว ดอกให้ดูเอาให้เห็นดอกนะครับ เป็นตัวใหม่นะฮะยังไม่เคยขับเลยนะครับ วันนี้อาจจะได้ลองสั้นๆนะครับ ลองดูกันนะครับ Fortuner ก็ใส่แล้วนะฮะสำหรับสายลุยของพี่ซิกซ์นะฮะบ้านกินอยู่แถวลำลูกกาแต่ก็มาใส่ที่ RTM มาลองมาดูฮะ เจ็ดเจ็ดสอง หน้าตาจะเป็นอย่างไรใส่แล้วจะเป็นยังไงนะฮะ ชุดนี้นะฮะเป็นแม็กของ Lenso Max Brutal ตัวใหม่นะครับ แม็กก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะตัวนี้แล้วก็จะเป็นก้านๆมีครีบนะฮะ กาดข้างๆหรือว่า beadlock ตัวนี้ เป็น beadlock ที่หล่อมากับล้อนะฮะ จะบอกว่าเป็น beadlock เทียมไหมใช่นะฮะปกติ beadlock มันจะต้องถอดเข้าถอดออกได้แต่ตัวนี้เขาดีไซน์มาให้อยู่ในล้อเลยนะครับ ก็สวยงามดุดันดีนะฮะคันนี้พี่ซิกซ์ ไปยกมาแล้วนะครับ RTM ก็มีหน้าที่จัดการล้อยางชุดใหม่ ตัวนี้สำหรับลุยนะฮะลุยเข้าป่าเข้าไร่เข้าสวนท่องเที่ยวนะครับ ชุดนี้ราคาเหรอฮะ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับทั้งล้อทั้งยางรวมติดตั้งรวมประกอบตั้งศูนย์ดูแลกันครบวงจรยาวๆไปเลยนะครับ เป็นไงฮะสวยไหมฮะ อ้าว เราลอง ไปลองในซอยก่อนนะยางมัดเทเรนนะครับ มัดเทเรนตัวนี้โหนี่วิ่งประมาณสักยี่สิบ สิบ ยี่สิบ ได้ยินเสียงคลางเบาๆนะฮะไม่ดังมากแต่ดังนะฮะมัดเทเรนตัวนี้ดัง ลมยางสามสิบห้า มาตรฐาน RTM ใครว่าแข็งไปก็ไปลดเอานะฮะ RTM จะเติมสามสิบห้า บวกได้ลบได้นะครับ จะไม่ค่อยเติมตามป้ายรถนะฮะเพราะว่าป้ายรถเนี่ย ในสภาพความเป็นจริงมันกลับใช้งานสู้สู้ที่เหมาะสมที่เราปรับไม่ได้นะครับเบาๆนะคลางๆเบาๆนะฮะ ตึงๆหน่อยนะยางยางมัดเนี่ยมันเป็นสิบชั้นนะครับ เขาสำหรับลุยสำหรับแข็งแกร่งทนทานนะฮะทรหดอดทน เพราะฉะนั้นยางพวกนี้จะไม่ค่อยนิ่มอะครับไม่ค่อยเห็นยางตัวไหนนิ่มส่วนมากก็จะเป็นแปดชั้นกับสิบชั้นนะครับ ยกเว้นพวก อาร์ ที บางตัวก็จะเป็นหกชั้นนะครับ นี่เราก็ต้อง รู้เลยนะว่าเราจะใช้ยาง ประเภทนี้มันเป็นแบบนี้นะครับต้องศึกษากันให้ดีก่อนนิดนึงแล้วกัน นะครับ สำหรับคนที่ตัดสินใจใส่ยางพวกนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรแล้วฮะแข็งกับเสียงเนี่ยมันมันมันต้องมีนะครับ อันนี้เป็นเป็นธรรมชาติของยางประเภทนี้ mud terrain หรือว่ายางลุยโคลนนั่นเองนะครับ แต่ในยางลุยโคลนเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันมันก็วิ่งได้ทุกสภาวะเหมือนกันเช่นกันนะครับเป็นแต่ว่า ถนนดำเจอน้ำพวกนี้พวกนี้จะต้องระมัดระวังแล้วว่าเพราะว่า พื้นที่ของดอกเนี่ยนะฮะในการเกาะถนนในการจับถนนเนี่ยจับ จับพื้นถนนเนี่ย มันจะมีพื้นที่น้อยนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นที่ว่างเยอะนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็ไปลองกันนะครับ ทดสอบยางกันนะฮะอันที่จริงไอ้ยางประเภทนี้นะฮะมันจะต้องทดสอบกับ ถนนเอ่อโคลนเท่านั้นนะครับ แต่เราไม่ได้มีโอกาสที่จะไปลองบนใน ทางขรุขระทางทางเลนทางโคลนนะฮะอันนี้ก็เลยมาลองเล่นๆดูนะครับบนถนนดำบนถนนรามอินทราเนี่ยแหละครับนะครับ ก็ มันไม่ได้ดังนะอย่าง mud terrain เนี่ยเดี๋ยวคุยกันก่อนให้มันชัดเจน มันจะหงึ่งฮะท่านเข้าใจคำว่าหงึ่งไหมฮะคือมันหมายหมายความว่าประมาณว่ามันจะ มีแรงสั่นสะเทือนนิดหนึ่งที่แบบเราพอจะรู้ว่ามันมันมันงึ่งงึ่งอะแต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่แบบเสียงดังอะนะ สำหรับยาง mud terrain ใหม่ๆแบบคันนี้นะฮะ นะครับ ตอนนี้วิ่งบนถนนรามอินทราซึ่งซึ่งสองข้างทางเนี่ยมันจะมีไอ้ไอ้บังเกอร์นะฮะ สะท้อนเสียงเข้ามา ตอนนี้เสียงจะได้ยินอยู่นิดนึงครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของยางประเภทแบบนี้อยู่แล้วนะครับเรื่องของเสียงเรื่องของแข็งเรื่องของดังเนี่ยนะครับเพราะว่ายางเขาเนี่ยก็ออกแบบมา ให้มีลักษณะแบบนั้นนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ดังวันแรกๆมันไม่ดังตามที่เคยบอกไปแต่มันจะงึงงึงนิดๆงึงงึง เบาๆเบาๆอยู่ในสองข้างรูหูของเราเนี่ยแหละครับ อ่ะลองมาถนนปูนหน่อยนะฮะ ที่จริงลองพวกนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องอะฮะต้องไปลองในโคลนมันจะตะกุยสลัดขี้โคลนขี้เลนดีแค่ไหน นะครับตึงๆหน่อยนะฮะ ตึงหน่อยยางพวกนี้ตึงๆนิดนึงไม่ลื่นหรอกครับใช้ได้ครับ ยางตัวนี้ก็น่าจะเป็นยางที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเราก็ต้องมาลองกันนะฮะว่ามันจะดีแค่ไหนอย่างไร Maxxis ผลิตยางออฟโรดได้ดีพอสมควรนะฮะเขาจะมีรุ่นถูกรุ่นกลางรุ่นแพง รุ่นถูกก็ไม่ต้องไปคุยละนะฮะเขาก็น่าจะต้องลดต้นทุนการผลิตนะฮะอัตราส่วนผสมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแต่รุ่นกลางกับรุ่นแพงของ Maxxis เนี่ย จะเป็นยางที่สร้างชื่อให้กับ Maxxis แล้วก็ได้รับในตลาดโลกอย่างสูงนะครับสำหรับยางตัวนี้ก็มีทยอยทยอยออกมาไม่กี่เบอร์นะครับ ก็ลองหาได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายของ Maxxis โดยทั่วไปนะครับ บอกก่อนนิดนึง แพงนะ แพงนิดแอบแพง ใกล้ๆราคายางญี่ปุ่นครับนะครับสำหรับวันนี้ช่างไข่ล่ำลาไปก่อนด้วยครับขอบพระคุณมากครับจากช่างไข่ RTM ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ